เล็กลง
พูดเล่นนิดหน่อยไม่ได้เลยนะเดี๋ยวนี้ นะ
เธอนั่นแหละ
พูดเล่น
เธอนั่นแหละโอ้ยแล้วจะมาทำให้ผมยุ่งทำไม
พูดเล่น พี่เทมอะไรลง
จริง ไม่มีน้ำมั้ย
ขอบคุณครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน ไม่รู้จะโดนชมหรือโดนว่ายังไงแต่ก็ ทุกอย่างก็ยังอยู่ในขั้นตอนของวันโชว์จริงๆก็ ต้องดีกว่านี้แน่นอน แล้วก็ยังไงก็ พรุ่งนี้แล้วกัน รักษาสุขภาพด้วย ก็ฝนตก อย่าลืมดูพวกเราบ้างบางเวลาที่เรา คืออะไรเป็นยิ่ง ไปแล้วพูดเริ่มไร้สาระแล้ว
ง่วงไง
ง่วงนอน ครับขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เจอกันลูก อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอ ได้รับฟังอยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนลึกใน ใจของฉันว่ารักเธอ รักเธอคนเดียวแต่ฉัน ไม่รู้จะพูดอย่างไร
ต่อไป